สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องการหารทศนิยมนะคะ โดยวิธีการหารสั้นและวิธีการหารยาวนะคะ การหารทศนิยมนะคะ จะมีทั้งหมด 3 วิธี วิธีที่1นะคะ วิธีการหารสั้น วิธีที่2 วิธีการหารยาว และวิธีที่3นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ 38.367 หารด้วยเลข 7 นะคะ วิธีที่ 1 คุณครูจะใช้วิธีการหารยาว คุณครูก็ตั้งเลขเลย 38.367 หารใส่เครื่องหมายหารนะคะ หารด้วยเลข 7 ถ้าเป็นหารยาวนะคะ ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายหารไว้ข้างบนนะคะ ตอนนี้นะคะนักเรียนจะต้องท่องสูตรคูณแม่ 7 ให้ได้ดูตัวแรก 7 คูณอะไรได้ 3 มีไหมคะ ไม่มีใส่ 0 แล้วเอา 3 ไปรวมกับตัวถัดไปก็คือเป็นเลข 8 ก็จะได้เป็น 38 7 คูณอะไรได้ 38 ไม่เกิน 38 7 คูณ 5 ได้ 35 นะคะ เสร็จแล้วก็เอา 38 ไปลบกับ 35 ลบกันแล้วเหลือเศษ 3 นะคะ ได้ก้อนนี้มา เสร็จแล้วดึงเลข 3 ลงมา จะได้เป็น 33 7 คูณอะไรได้ 33 ไม่เกิน 33 ใกล้เคียง ได้เป็น 7 4 28 นะคะ เสร็จแล้วก็เอา 33 ลบกับ 28 เหลือ 5 นะคะเสร็จแล้วคุณครูก็ดึงเลข 6 ลงมา 7 คูณอะไรได้ 56 นะคะ มีไหมคะ7 8 5 16 นะคะ ลบกันแล้วเหลือ 0 พอดีเลย เสร็จแล้วคุณครูก็ดึงเลข 7 ลงมา 7 คูณอะไรได้ 7 มีไหมคะ7 1 7 นะคะ ลบกันแล้วเหลือ 0 พอดีเลยนี่คือวิธีการหารยาวนะคะ วิธีการหารยาวนะคะ ก็คือเหมือนกับการหารปกติเลย แต่ถ้าเกิดเป็นหารทศนิยมนะคะ ถ้าเจอจุดให้นักเรียนใส่จุดด้วยเพราะฉะนั้นนะคะคำตอบข้อนี้ ดังนั้น 38.367 หาร 7 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับคุณครูใส่ตรงนี้นะคะ เท่ากับ 5.481 นะคะ นี่คำตอบก็คือ 5.481 อันนี้คือวิธีการหารยาว อันนี้คุณครูเขียนอาจจะไม่ตรงกันนะคะ ความจริงหลักจะต้องตรงกันเนาะต่อไปนะคะ วิธีการหารสั้นอีกวิธีนึง วิธีการหารสั้น คุณครูก็ลากโจทย์เลย 38.367 นะคะ หารเหมือนกัน แต่หารสั้นเราจะขีดข้างล่างนะคะ หารด้วยเลข 7 นักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่ 7 เหมือนเดิม อย่างแรกเลย 7 คูณอะไรได้ 3 7คูณ0นะคะได้0เพราะว่าไม่มีเลยได้3เสร็จแล้วก็เอา3ไปรวมตัวถัดไปเอา3ไปรวมกับตัวถัดไปนะคะก็จะได้เป็น38 7คูณอะไรได้38ไม่เกิน38เหมือนกัน7คูณ5ได้35เหลือเศษ3คุณครูก็เอา3ไปรวมกับตัวถัดไปนะคะก็ได้มาเป็น33 7คูณอะไรได้33ได้มาเป็น7 4 28คุณครูต้องการ33ใช่ไหมคะ28 29 30 31 32 33แสดงว่าเหลือเศษ5คุณครูก็ต้องเอาเลข5ไปรวมกับตัวถัดไปก็จะเป็น56เสร็จแล้ว7คูณอะไรได้56ก็จะได้เป็น7 8 56พอดีเลยไม่เหลือเศษใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวเลขที่เป็นเศษก็จะไม่มีนะคะต่อไป7คูณอะไรได้7คำตอบก็คือ7คูณ1ได้7เสร็จแล้วขีดเส้นค่ะนี่คือคำตอบหาสั้นก็จะสั้นสมชื่อนะคะเสร็จแล้วนะคะหลักการเหมือนเดิมเจอจุดใส่จุดจุดจะต้องตรงกันเพราะฉะนั้นวิธีการหารสั้นคำตอบก็คือดังนั้นนะคะ 38.367 หาร 7 ก็จะมีค่า เท่ากับ 5.481 นะคะทั้ง2วิธีวิธีการหารสั้นและวิธีการหารยาวนะคะสุดท้ายแล้วคำตอบมีค่าเท่ากันนะคะอันนี้ตัวอย่างที่1นะคะ ต่อไปนะคะตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2นะคะ 65.52 หาร 14วิธีแรกคุณครูจะใช้วิธีการหารยาวนะคะคุณครูก็เขียนมา 65.52 หารถ้าหารยาวขีดข้างบนนะคะหารด้วย14เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องท่องสูตรคูณแม่14ให้ได้อย่างแรกเลยเลข6 14คูณอะไรได้6มีไหมคะไม่มีใส่0เอา6ไปรวมกับตัวถัดไปก็จะเป็น65 14คูณอะไรได้65ไม่เกิน65 14คูณเท่าไหร่เอ่ย14คูณ4ได้56คุณครูก็เขียน56เสร็จแล้วก็เอา65ไปลบ56ได้เท่าไหร่คะ ได้ทั้งหมดได้เป็น9ใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ดึงเลข5ลงมา ต่อไปนะคะ14คูณอะไรได้95ไม่เกิน95ก็จะได้เป็น14 6นะคะ 84เสร็จแล้วคุณครูก็ลบนะคะ5ลบ4ได้1 8ลบ9ได้1นะคะ95ลบ84ได้เป็น11นะคะเสร็จแล้วคุณครูก็ดึง2ลงมาได้เป็น112 14คูณอะไรได้112มีไหมคะ14คูณ8ได้112พอดีเลยเสร็จแล้วลบกันแล้วเหลือเศษ0นะคะเสร็จแล้วขีดเส้นใต้2เส้นนะคะเพราะฉะนั้นดังนั้น 65.52 หาร 14 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อย่าลืมนะคะเจอจุดใส่จุดเพราะฉะนั้น 65.52 หาร 14 ก็จะมีค่าเท่ากับ 4.68 นะคะนี่คือวิธีการหารยาวอีกวิธีนึงวิธีการหารสั้นนะคะ คุณครูไม่ได้เปลี่ยนวิธีการหารสั้น อันนี้หารสั้นนะคะวิธีการหารสั้น คุณครูก็ลอกโจทย์เลย 65.52 หารด้วยถ้าหารสั้นขีดข้างล่างหารด้วย14นะคะ 65.52 หารด้วย14เหมือนเดิมเลยค่ะท่องสูตรคูณแม่14 14คูณอะไรได้6ไล่ไปทีละตัวนะคะ14คูณ0นะคะเพราะว่าไม่มีอะไรเลย14คูณอะไรได้6ไม่มีเพราะฉะนั้นคุณครูก็ต้องเอา6ไปรวมกับตัวถัดไปเป็น65 14คูณอะไรได้65แต่ว่าไม่เกิน65นะคะก็คือ14คูณ4ได้56นะคะตอนนี้เรามี56แล้วนับไปสิคะ56อีกเท่าไหร่ถึงจะครบ65 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65แสดงว่าเหลือเศษ9นะคะคุณครูก็เอาเลข9ไปรวมกับตัวถัดไปก็ได้เป็น95ต่อไป14คูณอะไรได้95แต่ว่าไม่เกิน95ก็จะเป็น14คูณ6ได้84ใช่ไหมคะ84ใช่ไหมคะคุณครูก็นับไปซิ84อีกเท่าไหร่ถึงจะครบ95ก็เหลืออีก11นะคะคุณครูก็ได้มาเป็น112 14คูณอะไรได้112 14คูณ8ได้112พอดีไม่เหลือเศษนะคะเสร็จแล้วขีดเส้นใต้2เส้นเจอจุดใส่จุดเพราะฉะนั้นคำตอบวิธีการหารสั้นก็คือ 65.52 หารด้วย4นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ 4.68 นะคะทั้ง2วิธีทั้งวิธีการหารสั้นและวิธีการหารยาวนะคะสุดท้ายแล้วมีค่าเท่ากันนะคะก็คือ 4.68 นะคะ